กลับจากเฮ็ดงานก็มาเฮ็ดเวียกเรือนเวียกซานก็บ่ได้พักได้ผ่อนดอกพี่น้องเอ้ย เอาก่อนสิไปเฮ็ดอย่างอื่นก็มาเฮ็ดข้าวเฮ็ดน้ำให้เทวดากินก่อน มื้อนี้ก็มีขนมปังราดชีสแล้วก็เอาไปอบ อันนี้เขาเลิกโรงเรียนมาเมื่อยเมื่อยเขาก็สิหิวก็หาข้าวหาน้ำให้เขากินมันแล้ว ต่อมาแม่ก็คิดอยากกินผัดไทยก็เลยว่าเออมาเตรียมเตรียมของผัดไทย ขั้นแรกก็มาคั่วไข่ก่อน อั่นไข่เรานี่ก็บ่มีไข่แดงเด้อ หมอบอกให้ลดพวกธาตุเหล็กหรือว่าคอเลสเตอรอลก็เลยมีแต่ไข่ขาว <laughs> อันนี้ก็คั่วตามสูตรเลยเด้อ น้ำปลา น้ำตาล น้ำมันหอย ซีอิ๊วขาว อิหยังก็ใส่ไปโลดตามมัก อั่น น้ำมะขามเปียกบ่มีก็เราอันนี้เราใส่น้ำส้มสายชูเอาเด้อ พี่น้องไผว่า อั่น มาอยู่เมืองนอกแล้วสิสบายน้อ เฮ็ดกับข้าวกับน้ำก็ต้องเฮ็ดกินเอง กินผู้เดียวก็สบายอยู่ดอก อันนี้ก็กินสี่ปากแล้วเดะ อันนี้ก็จ่มซื่อซื่อ จั่งอยู่แบบเมืองไทยนี่ย่างออกไปปากซอยน่ะมีให้กินซุอันซุอย่าง โอ๊ย มีแต่แนวเป็นตาแซ่บ อันนี้ก็มาเว้าเปยเปิงซื่อซื่อ เอ้า ใส่เครื่องปรุงหมดแล้วก็เทน้ำลงไปจักหน่อยเด้อ ก็ปล่อยให้แบบว่า อ่า ซอสเรามันเดือดจักหน่อยแล้วก็ใส่เส้นลงไป แล้วก็โคเลโคเล โคเลให้เส้นมันสุกก่อนเด้อ อั่น ขั้นตอนการโคเลนี่ก็สิใช้เวลาจักหน่อยเด้อ เพราะว่าเส้นมันแข็งเนาะ เราต้องเฮ็ดให้เส้นมันนุ่มนุ่มให้มันสุกหั้นนะ เอ้า คันน้ำมันข้นแล้วก็ เออ เราก็ใส่โปรตีนใส่ไข่ อันนี้สิใส่เป็นลูกชิ้นที่เฮ็ดมื้อนั้นเด้อ เพราะว่าบ่มีไก่ ขี้คร้านเฮ็ดไก่ <laughs> ขี้คร้านสับก็เลย เออ มีลูกชิ้นก็ใส่ไปโลด อ่า โขเลให้มันเข้ากัน คนให้มันเข้ากันแล้วก็ใส่ถั่วงอกลงไป อันนี้คือขั้นตอนสุดท้าย พอถั่วงอกเราสุกแบบว่าหำหามจักหน่อยก็เทถั่วลิสงลงไป แล้วก็ตัดด้วยหอม ก็ประมาณนี้ล่ะจ้า อันนี้กินแบบว่า อ่า หมดหมู่บ้านเลยเด้อนี่ <laughs>